ไปเรื่อยนะครับผม พาเพื่อน เอฟ ซี เข้าไปดูนะครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เกี่ยว สวัสดีครับผมกินเที่ยวตามสุขใจนะครับผมความสุขก็อยู่รอบตัวเราความสุขของผมก็คือได้ถ่ายทำคลิปให้กับ เอฟ ซี ได้รับได้ชมนะครับความสุขตรงนี้ก็ไม่ใช่สิ่งที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าอยากจะถ่ายทอดให้เพื่อน เอฟ ซี ได้รับได้ชมนะครับเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับเป็นถนนนะครับเป็นถนนตรงนี้ก็เขาเรียก หาดป่าตองนะครับเป็นทะเลโซนฝั่งโน้นเป็นทะเลนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นเขาเรียกถนนก็คือโลมา เส้นหน้าหาดโลมานะครับก็ติด กับทะเลนะครับผม นี่ครับฝั่งตรงนี้ก็ไป โซนกะหลิมนะครับผม แล้วก็อีกฝั่งฝั่งนี้ก็มาจากโซนที่ว่าแถวโรงแรมแถวซีวิวแถวคอรอนบีชนะครับวิ่งตรงมาเรื่อยๆก็ ก็เป็นไฮไลท์นะครับผมเป็นถนนเส้นนี้ก็ ผมก็ได้ยินว่าถนนสายรุ้งเป็นยังไงครับเดี๋ยวจะพาเพื่อน เอฟ ซี เข้าไปรับไปชมนะครับไปเดี๋ยวพาไปดูนะครับผม
ครับนกครับนกนกเต็มเลยครับ
นี่ครับ จุดแลนด์มาร์คที่ว่า ก็เป็นจุดไฮไลท์ที่ว่าทำถนนขึ้นมาใหม่นะครับตกแต่งได้สวยงามครับแล้วก็นี่ครับให้เพื่อนๆดูนะครับ โดยการระบายสีนะครับผมมองก็ ให้เป็นสามมิตินะครับผม ทำแบบสวยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อน เอฟ ซี เข้าไปดูโซนบริเวณโซนข้างในนะครับว่าสวยจริงไหมผมก็ เคยเห็นแต่เขาลงนะครับผมลงในช่อง YouTube อะไรผมก็เลยมีโอกาสวันนี้ก็ได้ผ่านแวะเข้ามาก็เลย จะมาถ่ายทอดให้เพื่อน เอฟ ซี ได้รับได้ชมนะครับเพราะว่า เอฟ ซี บางคนก็อยู่ต่างจังหวัดหรือว่ายังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูบริเวณโซนข้างในนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อน เอฟ ซี เดินเข้าไปดูบริเวณโซนข้างในนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ว่าสวยจริงไหมแต่วันนี้ก็คือผมมาช่วงกลางวันนะครับ นี่ครับเดินไปเรื่อยนะครับผม พาเพื่อน เอฟ ซี เข้าไปดูนะครับ เป็นถนนก็ ถ้าว่ามาช่วงเย็นหรือช่วงกลางคืนคนก็น่าจะเยอะนะครับผม ก็นี่เป็นการระบายสีก็เกี่ยวกับ อ่าทะเลนะครับผม ก็คือทำให้เหมือนกับทะเลนะครับ ก็มีรูปปลาโลมาหรือว่าอะไรนะครับ ก็ระบายไปตามเส้นทางเลยนะครับผมก็ถือว่า สวยนะครับผม นี่ครับเขาเรียกถนนสายรุ้งนะครับ ครับไปดูกันเรื่อยๆครับดูเที่ยวให้สุดเลยนะครับผม ว่าสวยไหมเผื่อเพื่อน เอฟ ซี อยากจะมานะครับผม ก็สามารถมาได้นะครับ ก็เป็นถนนตรงเส้นโลมานะครับผม ก็ถือว่าระบายสี ตลอดเส้นทางนะครับ ช่วงนี้โรงแรมอะไรก็บางส่วนก็ยังเปิดคือบางส่วนก็ยังปิดปรับปรุงนะครับ ช่วงนี้แขกก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม ก็อยากจะถ่ายทอดให้เพื่อน เอฟ ซี ได้รับได้ชมครับว่า สถานการณ์ป่าตองเป็นยังไงบ้างนะครับ แขกก็มีป่าปลายครับช่วงนี้ก็นี่ครับ ตามโรงแรมก็ เงียบครับแต่ก่อนก็คือ แขกฝรั่งอะไรก็เต็มนะครับผม อันนี้ก็เป็นโซนตรง ถนนเส้นกลางนะครับผม ถ้าเดินออกไปสุดนะครับ นี่ครับระบายสีก็คือตลอดเส้นทางนะครับแล้วก็ถือว่า สวยงามใช้ได้นะ นี่ครับ ก็ถือว่าสวยครับผม ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับ สวยงามครับ ก็สีสันก็ถือว่าสดใสดีนะครับผม อันนี้ก็ผมก็จะเดินกลับไปยังจุดที่ผมเข้ามาแต่ อ่าเมื่อกี้นะครับ ก็เดินไปสุดอีกฝั่งหนึ่งแล้วครับแล้วก็ตอนนี้ก็ย้อนเดินย้อนกลับนะครับผม ก็ถือว่าช่วงเย็นก็คนก็น่าจะมาเยอะใช้ได้นะครับผม เพื่อน เอฟ ซี อยากจะมาเที่ยวก็สามารถมาได้ครับผม ก็ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยวุ่นวายเท่าไหร่ครับ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เกี่ยวกับเส้นทางถนนนะครับผม ก็ถือว่าไอเดียใช้ได้ครับสวย นี่ก็จะเดินไป ตรงโน้นครับ หน้าชายหาดนะครับผม นี่เป็นโรงแรมนะครับผมก็เงียบ เงียบดีนะครับ ตลอดเส้นทางก็ สีสัน ตื่นตาตื่นใจครับ สีสดใสดี สวยงาม ช่วงช่วงเย็นก็ยังมีนักท่องเที่ยวอะไรมานะ โรงโรงแรมเป็นไงบ้างช่วงนี้ครับ ก็ก็ยังมีแขกอยู่นะ ครับ นี่ครับเป็นโรงแรมนะครับผม ก็สามารถมาเที่ยวได้ครับผู้คนไม่วุ่นวายนะตอนนี้นะ <laughs> ขอบคุณมากครับ ไปครับไปเที่ยวชมถนนนะครับผมเป็นไฮไลท์ของป่าตองนะครับผม ถือว่าสวยใช้ได้นะครับ สี สวยดีครับ <laughs> นี่ครับระบายสีแทรกสีได้สวยงามครับผม ก็เป็นงานศิลปะจริงๆครับก็ถือว่า ใสสดใสดีครับสวย นี่ครับก็เดินออกมาก็จะออกมาตรงถนนเส้นเลาะริมหาดนะครับผม ก็จุดที่จุดแรกที่ผมได้เดินเข้ามานะครับก็ถือว่า ใช้ได้ครับประทับใจกับ เส้นทางที่ทางเทศบาลป่าตองเขาได้จัดขึ้นมานะครับก็ถือว่าสวยงามนะครับผม นะครับจากถนนเดินเข้ามานะครับผม ก็ ระยะก็ประมาณ ครึ่งกิโลนะครับผมก็เป็นเส้นทางที่ไม่ไกลก็น่ามาเดินเที่ยวหาได้นะครับถ้ามีเวลานะครับผม นี่ครับมาเที่ยวอะไรเสร็จก็บรรยากาศยามเย็นก็สามารถมานั่งได้ครับบริเวณตรงโซนริมหาดนะครับผมก็ถือว่าสวยงามครับผม ใต้ต้นตาลต้นมะพร้าวนะครับ สีสันสดใสครับแล้วก็มีนี่ครับ นกพิราบนะครับผมก็ถือว่าเยอะเยอะใช้ได้นกพิราบนะครับ ถือว่าสวยแล้วก็ เดี๋ยวพาเพื่อนไปดูตรงจุดบริเวณออกกำลังกายนะครับผม ก็มีตรงจุดบริเวณออกกำลังกายนะครับ ถ้าเดินมาก็เป็นโซนหน้าหาดนะครับผม หน้าหาด ก็ถือว่าสวยครับช่วงนี้ นะครับเราเดินมาก็ จะมาลงยังตรงเส้น ทะเลนะครับผม ทะเลช่วงนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ นี่ครับบริเวณโซนทะเลนะครับผม ก็ถือว่า สวยมากครับช่วงนี้ก็คลื่นก็ ไม่หยาบ คลื่นสงบ ทรายก็สีขาวนะครับผม ข้างๆก็มีตั้งเตียงตั้งอะไรนะครับผม จุดบริการนะครับ ครับผมก็พาเพื่อนเที่ยวถนนสายรุ้งก็ถือว่าประทับใจครับผมก็ถือว่าสวยงามนะครับ สำหรับคลิปนี้คลิปนี้ก็พาเพื่อนดูทะเลด้วยครับ ทะเลช่วงนี้ก็สวยครับสำหรับเพื่อน เอฟ ซี ที่อยู่ต่างจังหวัดที่ว่าคิดถึง อ่าภูเก็ตป่าตองนะครับผมก็อาจจะไม่ได้อยู่หรือว่าอาจจะไป ใช้ชีวิตอยู่ต่างจังหวัดนะครับ บรรยากาศก็ทุกคนก็คงจะคิดถึงภูเก็ตนะครับผมผมก็คิดถึงทุกคนครับเพื่อน เอฟ ซี ครับสำหรับวันนี้กินเที่ยวตามสุดใจก็พอเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผมขอบคุณมากครับ มีความสุขกันทุกคนครับช่วงปีใหม่นะครับผม นี่ก็ถือว่าอีกหนึ่งความสามารถของเด็กนะครับผมเด็กไทยนะครับ ก็ถือว่าเก่งนะครับ คือช่วงเย็นๆก็สามารถมาเที่ยวได้ครับ พักผ่อนหย่อนใจมานั่งกินส้มตำ ทำกิจกรรมครอบครัวนะครับผมก็สามารถมานั่งได้นะครับ จุดบริเวณตรงนี้ครับ มาจ็อกกิ้งวิ่งนะครับผม วิ่งออกกำลังกายนะครับ มาชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศยามเย็นก็พระอาทิตย์ ตกที่ทะเลก็ถือว่าสวยงามครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของหาดป่าตองนะครับผม